เดี๋ยวไปสถานีรถไฟใต้ดิน
Time2Go มาแล้วครับ
ซาไกซึจิไลน์
อ๋อ
อันนี้ออกจากลิฟต์มานะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป subway นี่ไงเราไปสายเนี่ย อันนี้เราก็มาที่ฮันคิวไลน์นะครับ อันนี้ก็ถึงสถานีอาวาจินะครับ เดี๋ยวเราก็จะต่อรถไปเกียวต่อ อันนี้ก็ลงมาจากรถไฟแล้วนะครับ ที่สถานีโอมิยะ อันนี้ก็สถานีโอมิยะ สถานีที่ 84